สวัสดีค่ะ ที่นี่สวนสมเด็จค่ะ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาตอนค่ำๆนะคะ มาเที่ยวสวนสมเด็จกัน มาเดินดูธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ใบไม้สีเขียวๆค่ะ วันนี้เปิดน้ำพุไว้ด้วยนะคะ น้ำพุที่เป็นรูป น้ำพุที่พุ่งออกมาจากดอกลำดวนค่ะ คุณผู้ชมสวยงามมากเลย บรรยากาศร่มรื่นนะคะ แล้วก็สีเขียวๆของต้นไม้โดยเฉพาะต้นลำดวนนะคะ หลายหมื่นต้นเลยที่อยู่ที่นี่ โอ้ยมืด นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้นลำดวนหลายพันต้นนะคะ เป็นหมื่นๆต้นอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ค่ะคุณผู้ชม ทุกปีจะมีการจัดงานดอกลำดวนบานด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีค่ะคุณผู้ชม ที่นี่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีการจัดกิจกรรมที่สวนสมเด็จด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีการแข่งขันเปตองค่ะ เปตองของน้องนักเรียนนะคะ แต่ละโรงเรียน นี่คือบรรยากาศของการจัดกิจกรรมต่างๆภายในสวนสมเด็จค่ะคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเป็นในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีนะคะ ก็จะเป็นการจัดแสดงแสงสีเสียงนะคะ สีพฤทเทสวนอยู่ที่สวนสมเด็จแห่งนี้ค่ะ แต่ว่าณช่วงที่ไม่มีการจัดกิจกรรมใดๆนะคะ ก็อาจจะมีเขาประชาชนได้มาเดินเล่นในสวนแห่งนี้นะคะ ดูความร่มรื่นความเป็นธรรมชาติอย่างสวยงามมากค่ะคุณผู้ชม ต้นไม้ต้นที่เราเห็นนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นลำดวนค่ะคุณผู้ชม สวยงามมาก แล้วก็ภายในบริเวณสวนนะคะ ก็จะเป็นอีกสวนหนึ่งของสวนสัตว์ที่ อยู่ภายในสวนสมเด็จตรงนี้นะคะ แต่วันนี้จะไม่ได้พาไปถึงสวนสัตว์ มาอยู่แค่ในบริเวณของ พื้นที่จัดกิจกรรมตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมมาชมในบรรยากาศของสวนสมเด็จเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพลิน Channel ค่ะ สวัสดีนะคะ